ครับกลับมาหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็เป็นประจำทุกวันหยิบแต่ล้านกันอยู่แล้ว โอ้โหวานไปไง <laughs> สุดยอด สุดยอดจริงๆนะวานเดี๋ยวใครมีหนังสือนี่โอ้ยวานมันอะไรวันพุธใช่ไหมวันพุธเนี่ยครับนั่นลองเปิดดูดิวันพุธเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆวันพุธหน้าเท่าไหร่ล่ะเมื่อวานเนี่ยลองเปิดดูครับเนี่ยวันพุธเนี่ยหน้านี่แหละหน้าท่านดูเลยครับเนี่ย ดูหน้าร้อยกับหน้า100กับ101นั่นแหละครับสองหน้านี่แหละสลับกันอยู่นะเมื่อวานเป็นไงนะเต็มลาวพี่น้องชาวลาวแล้วกันรับโลดรับโลดนี่ <laughs> อย่าธรรมดานะครับเดี๋ยวโอ้ยสุดยอดไปได้ทุกที่จริงๆนะเอาหนังสือนะเอานี่คือสุดยอดคัมภีร์รวยจริงๆมีตรงแล้วเปิดแน่นอนวันนี้ก็เปิดแต่เช้าได้แต่เช้าแล้ววันพฤหัสบดีท่านเปิดวันพฤหัสบดีนั่นแหละโอ้สุดยอดหน้า101อะครับสุดยอดอ้าวนี่คือช่องไอจะได้ขึ้นลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับวิจัยสงครามสู้จรงโชควิจรงคทัศน์มาพูดคุยกับคุณบังเป็นประจำมาแนะนำตั้งหน่วยถูกดูดวงให้เป็นบัญชีความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยชัดๆจัดไปใครอยากรวยต้องมีคัมภีร์รวย <laughs> จริงๆนะสั่งเลยวันนี้ผมให้2เล่มนะเมื่อวานให้เล่มเดียวน้อยไปหน่อยครับวันนี้ให้2เล่มครับให้2เล่มพิเศษในกรณีพิเศษนะท่านอยากได้เป็นเจ้าของหนังสือที่แห่งความร่ำรวยตรงนี้ก็สามารถสั่งไป 06428810 อะไรก็บ้านหมอดู198นะผมวันนี้ผมให้2เล่มนะให้2เล่มกรณีพิเศษนะครับนอกนั้นท่านก็ตามปกติแล้วกันให้2เล่มครับวันนี้จัดไป2เล่มนะครับจัดไป 06428810 อะไรก็บ้านหมอดู198นะครับบ้านหมอดู198นะครับ จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ <laughs> อ้าวก็กลับมานะครับก็อันนี้แหละคือเรื่องของโหราศาสตร์นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ อยู่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วล่ะวันนี้วันครูนะวันนี้วันครูครับวันครูก็เป็นวันที่ท่านยกย่องว่าเป็นวันที่ดีที่สุดอะ เพราะฉะนั้นใครจะไหว้ครูนึกถึงครูบาอาจารย์ก็ทำวันพฤหัสนะวันพฤหัสถือว่าวันพฤหัสนี้ห้ามถอนนะโดยปกติแล้วก็บอกวันพฤหัสห้ามถอน ก็เรียกว่าพุธห้ามตัดพฤหัสห้ามถอนอังคารห้ามโกนอย่างเงี้ยนะหรือว่าเผาผีวันศุกร์โกนจุกวันอังคารอย่างเงี้ยต่างก็ห้ามไงเพราะฉะนั้นก็คือว่า ลักษณะ ก็ห้าม วันนี้จะอะไรนะถอนหนวดถอนเขาถอนอะไรก็แล้วแต่ถอนต้นไม้ถอนอะไรก็แล้วแต่ทำพิธีถอนบ้านถอนเรือนเนี่ยเขาไม่ให้ถอนวันพฤหัสไม่ทำวันพฤหัสครับไอ้ทำวันพฤหัสจะเดือดร้อนเพราะถือว่าวันพฤหัสเป็นวันแห่งความเจริญมันเป็นวันปลูกฝังความรู้ปลูกฝังสติปัญญาปลูกฝังความเจริญรุ่งเรืองปลูกฝังความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งท่านก็เลยไม่ให้ถอนนะการถอนนี่ถือว่าไม่ถูกโฉลกกับวันพฤหัสเพราะฉะนั้นวันพฤหัสห้ามถอนนี่คือหลักการนะหลักการทางด้านโหราศาสตร์จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า ก่อนที่จะไปสาระดีๆแบบนี้ก็ขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูหน้าเด้งดึงสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปังสั่งเลยครับพูดมาจะ3 ปีอยู่แล้วยังไม่ได้สักโหล ขายยังไงเนี่ยโอ้ยขายแบบกันหน่อยดิขายกันขายกันขายกันเองหน่อยดิดูขายกันหน่อยดิ3 <laughs> ชั่วโมงขายไป14 ล้าน <laughs> ของเราขายมา3 ปียังไม่ได้สัก2 โหลเลยเอานะวันนี้สั่งหน่อยใครอยากได้กี่โหลวันนี้ทบไปนะ06428810แล้วก็บ้านหมอดู198สบู่ก็ดีอยู่แล้วสั่งเลย เว้ยแต่สบู่ดีแล้วทำไมขายไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีคนไม่ชอบของดีอ่ะ ใช่ไหมล่ะของดีบางทีก็ขายไม่ได้นะอย่างเงี้ยแจกฟรีเอาแต่ขายไม่ได้อะลักษณะอย่างของดีคงไม่ชอบของดีนะของไม่ดีนี่โอ้ยขายเอาขายเอา <laughs> จัดไปตามนั้นไปเอาสั่งหน่อยสั่งหน่อยนะจ๊ะขอหน่อยนะครับ <laughs> ท่านผู้จัดการอะไรนะผู้จัดการฝ่ายสันทนาการ <laughs> สั่งไปแจกกันสัก100 โหล <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ผ่านมาทั้งปีแล้วก็เดี๋ยวผมทำคลิปขอบคุณคณะเจ้าภาพที่ทำให้เรามีจิบกาแฟมาได้ทั้งปีเลยนะก็ถือว่าสุดยอดมากส่วนในเดือนธันวาคมจะเป็นทริปพิเศษนะท่านใดที่จะไปกับผมก็ผมขอแค่8ท่านเอาแค่8ท่านนะ8ท่านอันนี้8ท่านปิดเลยนะครับ8ท่านหรือแค่4ท่านก็พอ4ท่านก็ได้8ท่านก็ได้นี่แหละถ้าไม่ได้8ก็ขอ4นะครับประมาณนี้นะ ขอ8แล้วจะสวยขอ4มันจะเหนื่อยนะขอ8แล้วจะสวยครับผมนะจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันก็06428810ในไลน์ก็บ้านมาดู198นะครับอ้าวก็ว่าไปตามนั้นอ้าวใครอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ก็สามารถเรียนรู้ได้นะผมว่ามันก็เรียนรู้กันได้นั่นแหละโหราศาสตร์เป็นเรื่องการเรียนรู้อยู่ตลอดระยะเวลาอยู่แล้วว่าโหราศาสตร์เป็นการเรียนรู้ของเรื่องของธรรมชาติอย่างแท้จริงเรียนแบบเข้าใจเรียนแบบรู้เคล็ดเรียนแบบ แก้ตากลได้เนี่ยผมว่าก็ยากนะโหราศาสตร์เนี่ยคือการที่ได้เรียนแบบนั้นได้ก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันที่จริงเรื่องของโหราศาสตร์ในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มาดูกันแบบนี้นะดวงคนนั้นจะเป็นอย่างนั้นดวงคนนี้จะเป็นอย่างไม่มีนะครับแต่สมัยก่อนโหราศาสตร์เขาเป็น บุรพาจารย์ด้านโหราศาสตร์ก็เป็นที่ปรึกษาเจ้านาย พอนั้นปรึกษาเจ้านายก็สมัยก่อนเจ้านายมีหน้าที่ในการที่ปกป้องดูแลบ้านเมืองขยายเมืองนะแล้วก็คือเอาบ้านเอาเมืองลักษณะอย่างนี้นะก็เรียกว่าหรือปลูกบ้านแปลงเมืองหรือลบเอาบ้านเอาเมืองหรือว่าเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูหมู่มารอะไรพวกนี้ก็คือใช้หลักวิชาโหราศาสตร์สมัยก่อนเพราะฉะนั้นในเรื่องวิชาโหราศาสตร์จึงเป็นความลับ เป็นความลับสุดยอดจริงๆนะเมื่อก่อนเป็นความลับสุดยอดการถ่ายทอดในวิชาโหราศาสตร์สมัยก่อนก็จะถ่ายทอด ก็เรียกเป็นรุ่นๆไปให้ลูกให้หลาน รุ่นลูกสู่หลานหลานก็จะไปแบบนี้ครับไม่มีการถ่ายทอดไปในตระกูลอื่นนะในยุคก่อนไปก่อนเพราะนั้นต้องเป็นการเก็บความลับที่ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะนั้นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องเคล็ดลับวิชาบางอย่างคนอื่นอยากจะเรียนรู้คนอื่นอยากจะมาก็ตามอยากจะมาลองวิชาก็อยากจะมาทดสอบเรียนครูบาอาจารย์ก็สอนให้นะแต่การสอนให้ของท่านก็จะสอนให้โดยที่สอนในวิชาแต่จะไม่มีเคล็ดลับไม่มี การแก้ตากลบอกตากลบางตากลเอาไว้นะไม่มีการบอกเพราะเรากลัวว่าไม่รู้ว่าคนที่สอนไม่ให้จะไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าอย่างนี้ไงสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะครับในเรื่องครับสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นการที่รับรู้กันในเรื่องของโหราศาสตร์กันมาก็บางทีก็รับเรื่องกันมาก็บางเรื่องบางราวก็อาจจะรับมาถูกหรือผิดเราไม่รู้แต่ว่าโดยปกติแล้วเมื่อก่อนเขาเป็นลักษณะจริงการถ่ายทอดก็แม้แต่ลูกตัวเองหลานตัวเองข้อเครือญาติตัวเองยังคัดเลือกเลยว่าคนนี้จะเหมาะหรือไม่เหมาะ แต่บางทีไอ้ลูกของ ลูกของโหราจารย์นั่นแหละที่มีชื่อมีเสียงนั่นแหละมาอยู่ในเป็นที่ปรึกษาเจ้านายนี่แหละบางทีก็เรียนหรอกแต่ว่าเป็นคนที่นอกคอกไงก็ ไปอวดอ้างว่าตัวเองนู่นมันก็ไปถ่ายทอดคนอื่นต่อไปก็ถ่ายทอดไปผิดเพราะตัวเองไม่ได้เรียนมาไงไม่รู้เคล็ดลับแล้วก็ไม่รู้การที่พ่อสอนที่ต่างๆนานาไม่รู้เลยก็แต่ละจุดจะมีวางตากลยังไงบ้างอะไรต่างไม่รู้เลยก็รับมาก็ไปถ่ายทอดคนอื่นคนอื่นก็เชื่อถือว่าโอ้คนนี้เป็นลูกของบุรพาจารย์ท่านนี้นะปุโรหิตท่านนี้นะโอ้น่าจะมีความรู้มากก็มาศึกษาเรียนรู้กันไปก็บอกกันไปผิดๆไง แม้แต่ยุคสมัยนี้เหมือนกันการรับรู้ทางด้านวิชาโหราศาสตร์ก็ยังรับมาผิดๆนะทุกวันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยผมดูแล้วก็จะเหมือนกันหมดแล้วเรามาผิดเลยมันจะมีดาวอยู่สองฝ่ายใช่ไหมดาวสุภเคราะห์กับบาปเคราะห์ท่านแยกดาวแบบนี้สุภเคราะห์มีเลขอะไรเลข5เลข6เลข2ในเลข5เลข6เลข2เลข4เนี่ยก็เรียกว่าสุภเคราะห์สุภเคราะห์ก็แปลง่ายๆเลยว่าดีนะสุภะแปลว่าดีนะแล้วก็บาปเคราะห์บาปเคราะห์แปลว่าชั่วแปลว่าเลวแปลว่าร้ายจะมีเลขอะไรมี3มี7มี8เห็นไหมอย่างเงี้ยวันหนึ่งมี1ด้วยเพราะฉะนั้นคนเอาหนึ่งมันจะเลวร้ายได้ไงบางคนก็โอ้โหรับรู้มาอย่างนี้เลขบ้านมี37ชื่อมี37เลข13ในเลข38 87เมื่อไรโอ้โหปวดหัวนะถือว่าโอ้โหเลวร้ายมากนี่คือการรับรู้มาฝ่ายเดียวอ่ะข้างด้านเดียวไม่เข้าใจเคล็ดลับและไม่เข้าใจในความหมายคำว่าสุภเคราะห์กับบาปเคราะห์โดยส่วนหนึ่งก็รับรู้มาอย่างนั้นบางท่านก็บอกโอ้เลข51ดีเลข14ดีเลข46ดีเลข24ดีเพราะเป็นสุภเคราะห์อยู่ด้วยกันดี54ดีก็จะว่ากันไปลักษณะงั้นนะบางคนเลข14ก็โอ้โหมีวิถีชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุแล้วประสบอุบัติเหตุก็ได้บางคนเลข13นี่โอ้โหรุ่งเรืองแล้วรุ่งเรืองอีก เป็นใหญ่เป็นโตในบ้านในเมืองมีชื่อเสียงโด่งดังก็มีจากลูกชาวบ้านธรรมดาก็ได้เป็นผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองที่ใหญ่โตก็มีเห็นไหมเลข13เลข37 38โอ้อยู่ชื่อใครเลยไปเปลี่ยนเลยจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่โตผมก็เห็นเลข37 38ร่ำรวยที่สุดอยู่ในหนึ่งนะอยู่ใน top 10 นะ <laughs> ในมหาเศรษฐีของเมืองไทยอยู่ในโลกด้วยอยู่ใน top 10 ของโลกด้วยเลข37เลข38นี่แหละผมก็เห็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะไรล่ะคือความเคล็ดลับอะไรเลยคือตากลที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อเราอยู่กับดาวดวงไหนก็ตามไม่ว่าจะอยู่กับฝ่ายบาปเคราะห์หรือว่าอยู่สุภเคราะห์เพราะว่านั่นคือการจัดลำดับของดาวเพื่อให้การเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ให้เข้าใจใน ไม่ได้ให้เข้าใจความหมายเนี่ยแต่ให้เข้าใจดาวว่ามีสองฝ่ายอย่างนี้ฝ่ายนี้อย่างนี้นี่ก็วางเคล็ดลับไปวางตากลเอาไว้ส่วนคนมารับรู้ภายหลังก็โอ้โหเลข37ไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีก็รับรู้กันมาไม่ดีตลอด นะไม่ดีตลอดอ้าวถ้าเกิดเราหายเลข7ไปที่ท่านเป็นยังไง 1 ถึง 10อะครับหายเลข7ไปสักเลขหนึ่งที่อ้าวจะได้ไหมล่ะ หายไปที่ มีอยู่600จะให้เป็น900เลยหาย700ไม่มีได้ไหมไม่ได้ครับมันต้องผ่าน700ไปถูกไหม มีอยู่ 10,000ถ้าไม่หมื่นพอได้ไปผ่าน 7,000 จะได้ 10,000 ได้ไงครับเพราะฉะนั้นทุกจุดทุกแต่ละตัวมันจะมีความหมายของตัวเขาเองหมดนี่แหละคือในเคล็ดลับของวิชาโหราศาสตร์ในสุดยอดมากเพราะฉะนั้น เดือนธันวาคมผมจะไปบอกเคล็ดลับแล้วก็ การที่แก้ตากลแต่ละครูบาอาจารย์ที่ต้องวางไว้แก้อย่างไงนะอันนี้สุดยอดนะการแก้ตากลมีกระทั่งเน่ครูบาอาจารย์เขาไม่บอกกันนะ เขากลัวว่าที่บอกว่าถ้าสอนไปแล้วอะไรไปแล้วจะไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าจะมีอันตรายก็เป็นลักษณะอย่างนี้เองเพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะอย่างนี้อ้าววันนี้วันครูก็เอาสาระดีๆทางโหราศาสตร์มาพูดคุยคุณฟังได้ติดตามรับฟังกันรับชมกันก็ขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูนะเด้งดึงสบู่สูตรพิเศษนะใส่ปิ้งปัง <laughs> จัดไปตามนั้นส่วนหนังสือนี่ผมว่านี่แหละครับหนังสือก็เป็นโอกาสที่ดีงามของท่านเนี่ยท่านใดที่อยากจะได้หนังสือก็สั่งไปเลยนะสั่งไปเลย06428810อะไรก็บ้านหมอดู198วันนี้ผมให้แค่2เล่มนะเมื่อวานให้น้อยไปหน่อยท่านต่อว่าผมวันนี้ผมให้2เล่มครับในกรณีพิเศษนะสำหรับท่านคนพิเศษให้สำหรับ2ท่าน เป็นกรณีพิเศษนะหนังสือนะครับก็สามารถโทรสั่งไปได้เลย06428810แล้วก็บ้านหมอดู198สุดยอดมีหนังสือแล้วสุดยอดวันนี้ท่านมีหนังสือกันรับไปแล้วเปิดหน้า101นั่นแหละนะหน้า100 101นั่นแหละโอ้สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดจริงๆนะเปิดแต่เช้าได้แต่เช้าจริงๆก็ว่าไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ้าว กลับมาดูวันนี้กันเนี่ยอย่างช่วงจังหวะเนี่ยถ้าดาวพฤหัสบดีเลข5เนี่ยใช่ไหมพฤหัสบดีเลข5นั้นถือว่าเลข5เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยเลขตัวแทนของดาวพฤหัสบดีคือเลข5ใช่ไหมเลข5นั้นถือว่าเป็นเลขของครูบาอาจารย์เป็นเลขถึงพ่อแม่เป็นเลขถึงผู้นักบริหารนัก รัฐศาสตร์นักปกครองเนี่ยเลข5ก็จะเป็นอย่างนั้นนะเป็นครูบาอาจารย์สถาบันการศึกษาอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็จะหมายถึงเลข5ทั้งหมดแหละเลข5หมายถึงสติปัญญาด้วยส่วนหนึ่งเพราะช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีกรกฎนะโดดเด่นมากโดดเด่นมากเพราะฉะนั้นใครที่ได้เป็นหัวหน้า ผู้ปกครองนะหัวหน้าผู้ปกครองหรือว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องจะได้ผลประโยชน์จากเลข5เนี่ยถ้าหากว่าเป็นนักปกครองที่ไปเป็นผู้ปกครองเนี่ยนะเพราะฉะนั้นท่านต้องเอาประโยชน์จากเลข5ให้ได้การที่จะเอาประโยชน์จากเลข5ได้ท่านต้องเข้าใจนิสัยบุคลิกของดาวพฤหัสบดีเลข5คือชอบอะไรไม่ชอบอะไรนิสัยฝ่ายดีคือยังไงนิสัยฝ่ายร้ายคืออย่างเงี้ย พอเขาปุ๊บเราก็จะเข้าใจบริบทแต่ละจังหวะแต่ละห่วงช่วงเวลาไงว่าเมื่อไหร่เขาอารมณ์ดีเมื่อไหร่เขาอารมณ์ไม่ดีเหมือนกันพ่อเราแม่เราก็เหมือนกันครับพ่อเราแม่เราจะจังหวะอารมณ์ดีเข้าไปเหอะโอ้ยอะไรก็ได้สมบัติอะไรยกให้หมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ได้ใจร้ายใจไม่ดีขึ้นมาสมบัติที่ยกให้ไปแล้วขอคืน <laughs> มีเห็นไหมอย่างเงี้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านเข้าใจบริบทตรงนี้หรือเปล่าห่วงช่วงจังหวะเวลาเขาดาวแต่ละดวงที่อยู่ในแต่ละจุดแต่ละจุดเขาจะมีห่วงช่วงเวลาอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายเนี่ยคือเป็นเคล็ดลับเป็นกลเม็ดที่ครูบาอาจารย์เขาไม่ได้บอกเราเขาประมาณตากลเอาไว้อย่างดาวพฤหัสบดีเหมือนกันที่มาอยู่ในราศีกรกฎเป็นมหาอุดเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นมหาอุดตลอดราศี นะตลอดราศีไม่ได้จะต้องมีช่วงที่เป็น มหาอุดบ้างช่วงที่เป็นอุดเฉยๆบ้างช่วงที่อยู่นิ่งบ้างช่วงที่ตกหล่มบ้างช่วงที่อะไรมันจะต้องมีไงแต่ว่าอยู่ช่วงจังหวะไหนเนี่ยเป็นเคล็ดลับสุดยอดที่ครูบาอาจารย์เขาไม่ได้บอกกันแต่บอกว่าดาวที่มาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยเป็นมหาอุดเนี่ยดาวที่อยู่ในราศี อาทิตย์อยู่ราศีเมษเป็นมหาอุดอย่างเงี้ยศุกร์ที่อยู่ราศีมีนก็เป็นมหาอุดจันทร์อยู่ที่ราศีพฤษภก็เป็นมหาอุดอย่างเงี้ยเจ็ดอยู่ที่ราศีตุลก็เป็นมหาอุดเนี่ยแต่เมื่อไหร่เขาจะให้โดดเด่นมายังไงคำว่ามหาอุดเนี่ยคือตำแหน่งที่ใหญ่ตำแหน่งที่ให้คุณมากให้โทษมากเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามหาอุดแล้วจะโอ้โหยิ่งใหญ่ตลอดไม่ใช่นะ เป็นนายกก็ตกได้ <laughs> ใช่ไหมล่ะมันเป็นอย่างนี้ไงมันไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องเข้าใจวิถีดวงดาวเหมือนคนเป๊ะเลยนะครับเราเข้าใจตรงการวางตาคนตรงนี้การบอกไว้ตรงนี้ครูบาอาจารย์เขาไม่บอกกันหรอกครับเป็นเคล็ดลับจริงๆเพราะสมัยก่อนเขาใช้โหราศาสตร์รบเอาบ้านเอาเมืองแปลงบ้านแปลงเมืองไงเขาก็ต้องเก็บความลับที่สุดยอดเอาไว้ใครรู้ใครเข้าใจในเรื่องเคล็ดลับตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากอันนี้สุดยอดนะผมก็ มองรู้จากตรงนี้แหละเรียนรู้จากตรงนี้แหละการที่ถอดตาคนที่ครูบาอาจารย์เขาวางไว้เป็นสิ่งที่สำคัญนะการรับรู้อะไรที่เรารับรู้กันมารับรู้กันไปรับรู้กันมาก็รับรู้อย่างนั้นแหละรับรู้แบบที่เราไม่รู้เคล็ดลับรับรู้แบบที่เราไม่ได้รู้ว่าตากลที่เขาวางไว้เพื่ออะไรลักษณะนี้ก็เราเลยไม่ได้ประโยชน์จากที่ท่านวางเอาไว้ใช่ไหมอย่างเลข3เนี่ยท่านวางตากลเอาไว้บอกว่าไล่ไล่ไล่เราก็จะไปคิดแล้วว่าไล่เลยไม่ได้ประโยชน์จากเลข3เลยครับเลยไม่ได้ประโยชน์จากเลข3เลยใช่ไหมล่ะเพราะเราไปมีอคติกับเขาซะแล้วมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไปอ้าวอันนี้ก็วิชาโหราศาสตร์ในความร่ำรวยก็สามารถสมัครเรียนได้นะ 06428810 แล้วก็บ้านหมอดู198 เดือนธันวาผมจะไปบอก ถอดรหัสตากลให้ท่านตรงนี้นะเดือนธันวานะอันนี้ผมขอแค่8ท่านจริงนะขอ8ท่านเลย8มันจะรวมทั้งผมกับ9ไงขอ8ท่านจริงๆครับตรงเนี้ย งานแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นก็คือจะ ไปวางจะถอดรหัสให้จะถอดรหัสให้8ท่านแต่ว่าคณะเจ้าภาพเราก็จะถอดให้เป็นภาคพิเศษภาคพิเศษเฉพาะเจ้าภาพโดยตรงเราจะถอดให้เจ้าภาพก่อนนะถอดรหัสถอดตากลเราจะถอดให้เจ้าภาพรู้ก่อนนะถอดให้เจ้าภาพรู้ก่อนแต่ว่าท่านใดที่จะไปเดือนธันวาก็ผมขอเพียงแค่8ท่านอันนี้8ท่านจริงๆไม่มีเกินไม่ได้นะผมข้อแค่ตรงนี้ว่าไปตามนะก็06428810อะไรก็บ้านหมอดู198อ่ะอย่างวันนี้วันพฤหัสเราก็มาดูครับ อย่างวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมนี่วันพฤหัสที่20เราก็มาดูตรงนี้เลยครับไม่มีอะไรแนวโน้มก็คือ514 514เราไปเจออะไรครับท่านไปเปิดหน้า101ปุ๊บท่านจะเห็นเลยระหว่าง451นี่คืออะไรท่านจะยึดอะไรได้เนี่ยเปิดปุ๊บรู้ทันทีเลยนะตัวแนวโน้มเนี่ยเปิดปุ๊บรู้ทันทียิ่งท่านไปเปิดถัดไปโอ้จะมาช่วงไหนจังหวะไหนท่านรู้ทันทีเลยตัวแนวโน้มอ่ะเพราะตัวแนวโน้มมันเป็นแนวโน้มกลางวันอันนี้กลางวันนะ415นี่กลางวันแต่ว่ากลางวันช่วงไหนล่ะกลางวันมันมี12ชั่วโมงใช่ไหมจะอยู่ช่วงไหนล่ะช่วงสายเช้าบ่ายเย็นก็อยู่ในหนังสือเล่มที่ผมว่านั่นแหละก็เปิดดูปุ๊บจะรู้เลยว่า1ตอนไหน5ตอนไหน4ตอนไหนนี่รู้จังหวะตรงนั้นเลยนะอันนี้สำคัญนะ NGF ก็164แน่นอนชัดเจนมากก็เจอ1ใช่ไหมเจอ1ไงก็จะโน้มเลยครับก็เจอ1กับ4พอ1กับ4ปุ๊บท่านไปเปิด101ปุ๊บเจออะไรโอ้ดึงมาเลยตัวเดียวโดดจัดไป <laughs> อย่างนี้จริงๆครับจริงๆหนังสือนี่จริงๆผมถึงบอกเชียร์ให้ท่านมีไงนะเชียร์เลยแหละเชียร์ให้ท่านมีเลยแหละบอกตรงๆว่าเชียร์ให้ท่านมีนะวันนี้ผมให้2เล่มนะให้2เล่มเพราะนั้นก็จะ06428810การบ้านหมอดู198ครับจัดไปตามนี้นะส่วนท่านใดที่ไม่อยากได้ไม่รู้อะไรก็จัดไปตามนี้ตามระบบนะจะมาตามระบบหรือเปล่านะ78287626นี่คือตามระบบครับเพราะว่า7กับ2ทำอะไรได้ตังค์ครับวันนี้7กับ2ทำอะไรได้ตังค์จริงๆ7กับ2ทำอะไรท่านเอาตัวที่อยู่ในหน้า101อ่ะตัวที่เป็นดีๆอ่ะครับหน้า101อ่ะหน้า101อ่ะตัวดีๆวันพฤหัสบดีที่เป็นตัวเดียวยืนอยู่ตรงนั้นเอามาใส่กับตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอามาใส่กับตัว7กับ2นี่ก็ได้หรือจะไปใส่1กับ3นี่ก็ได้ไอ้1กับ6นี่ก็ได้นะ1กับ6นี่ก็ได้1 3กับ6ไม่ใช่1กับ6 3กับ6นี่ก็ได้เอาไปใส่2กับ7หรือเอาไปใส่1กับ3ไอ้3กับ6นี่ก็ได้หรือ8กับ6ก็ได้ไป8กับ6ได้เป็น RS นะวันนี้8กับ6เป็น RS หรือใช้กับตัว3กับ4ก็ได้เป็น DMY ก็แล้วแต่ถ้าท่านดูในนั้นปุ๊บท่านจะรู้ว่าใส่อะไรเลยแต่ท่านไม่ดูท่านก็เอาตามนี้ไปแล้วก็78287626ก็จัดไปตามนี้จะมาตามที่ผมวางไว้คู่ดาวนี้หรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะดีไซเนอร์ก็460อยู่แล้วใช่ไหม460 460ก็เจอ6กับ4ใช่ไหมเจอ6กับ4ถ้าเจอ6กับ4ก็ว่ากันไปตามนั้นแล้วก็อยู่ตามนี้แหละครับไม่ไปไหนหรอกครับท่านก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ส่วนท่านใดที่ไม่อยากจะได้หนังสือก็จัดไปตามสายวันยาวนี่แหละสายลงทุนไม่มีอะไรท่านก็ลงทุนไปได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากนะสายลงทุนไม่มีอะไรครับสายวันยาวสายวันยาวจะตามนี้นะจัดตามนี้นะครับว่าไปตามนี้เลยอ้าว ก็ว่าไปตามนั้นอ้าวอันนี้ก็เลยเอาตัวนี้มาให้ท่านดูตามลักษณะนี้ก็เลยไปดูในเรื่องของสาย relate หน่อยแล้วกันสาย relate ของวันนี้เราจะเจออะไรครับเนี่ยเจอ7นะ7เป็นตัว merge นะครับเนี่ย7เป็นตัว merge ด้วย7ใน73 71 72นี่ก็ได้เหมือนกันก็จะเป็นอันนี้ท่านต้องเรียนรู้ใน LD ท่านต้องเรียนในหนังสือมีนะครับในหนังสือมีแล้วก็ตัว merge อย่างเงี้ยผมสอนให้ว่ามันยังไง merge กันยังไงมายังไงเนี่ย72 71 73เงี้ยถ้าจัดนี้ก็ได้ตังค์แล้วใช่ไหมแต่อย่างนี้ก็ได้ตังค์หรือ7 4 6นี่ก็ได้เพราะว่าตัว relate มัน4กับ6อ่ะตัว relate มัน4กับ6ก็7 4 6มันจะหาย3 2 1ไปถ้าก็เอาไปใส่ข้างหน้ามันก็จะเจอ4ตัวได้ประมาณนั้นนะอันนี้ก็ว่าไปตามนี้สาย relate นะไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบเจาะไว้ตามนี้7 6 6 2 7 7 8ตามนี้นะตามระบบครับดาวคู่มิตรอยู่แล้ว7กับ8 6 2นี่คู่แห่งความสำเร็จคู่แห่งความสนุกสนาน7 6นี่ก็เรียกว่า คู่เขาเรียกว่าคู่เหนื่อยเหนื่อยแล้วมันถึงจะได้ทรัพย์นะเนี่ยคือหลักการก็จะเป็นอย่างนี้เอง3 6 2 3 8 7นี่ก็เรียกว่าคู่ธาตุลมนะคู่ธาตุลมผสมธาตุไฟก็เป็นคู่ที่ ถ้ามาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บร่ำรวยเลยนะครับคู่เนี่ย387เอทวานไปนานมันก็จัดไปตามนั้นหัวเจาะไว้78 62 76นี่แหละเข้าคู่ดาวไว้แบบลักษณะเงี้ยตัวเหมือนเป็น7อยู่แล้วไงก็เข้าคู่ได LD 312ก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ่ะไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบสายหวานยาวที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะก็ไม่มีอะไร 8 7 2 8 7 6 2 6 1 2 6 แล้วก็387ครับจัดไปตามนี้อันนี้ก็เป็นรายละเอียดในการเรียนรู้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ password นะมันจะมี2ส่วนที่มากันก็1 7 5 6 4 2 merge อยู่ที่7เห็นไหมเนี่ยก็ไล่ไปแบบนี้ครับไล่ไปแบบนี้ระหว่าง2ส่วนลัคนาราศีจักรลัคนาราศีสังสะแล้วก็ตัวนี้เราถอดโดมออกมาราศีจักรก็คือตนุเศรษฐวสสังสะกับตนุเศรษฐ ของราศีจักรก็วางมันเนี่ยเจอหนึ่งเหมือนกันก็หนึ่งก็โดดเด่นอยู่แล้วลักษณะนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าท่านมีความรู้ท่านก็ไล่ไปตามวิถีแห่งดวงดาวแบบนี้ครับนะ VR คืออะไร KON คืออะไร KAW JYD AR MD 9 M 2D PT พวกนี้คืออะไรครับมันก็ย่อมาจากรหัสของโหราศาสตร์นั่นแหละครับแต่ว่าผมถอดเป็นรหัสออกมาให้ท่านได้ดูกันแค่นี้เองนะถ้าท่านเรียนรู้ท่านก็เข้าใจปุ๊บก็ถอดรหัสออกมาเป้งๆนี่แหละคือการถอดรหัสนะถ้าท่านไม่เรียนท่านก็ถอดไม่ได้นะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะทำไมอาจารย์ไม่พูดให้เข้าใจเลยล่ะ ก็อยากเข้าใจก็เรียนเนี่ยครับอันนี้คือเป็นหลักการอยู่แล้วใครอยากได้ใครอยากเข้าใจก็ต้องเรียนแสดงว่าท่านถ้ามาเจ้าถ้าจะมาดูที่หน้าจออย่างเดียวถ้าค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะฟังไปเรื่อยๆบางทีอาจจะมีที่คอยจดเอาไว้ผมพูดมาตรงไหนอะไรตรงไหนคืออะไรบางทีท่านก็พูดท่านก็จดเอาไว้แล้วค่อยๆจำไปครับประมาณนั้นอันนี้ก็ค่อยใช้เวลานิดหน่อยนะก็ใช้เวลานิดหน่อย เหมือนเราไปเรียน สมัยก่อนที่เราไปเรียนโหราศาสตร์ในสมาคมโหราก็ไปเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่าเรียนฟรีไงเขาไม่ได้คิดตังค์แล้วนะสมาคมก็ไปเรียนฟรีไงก็เรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เขาแล้วแต่ว่าจะสอนนั้นนี้จะสอนอะไรเขาก็สอนไปตามลำดับวันนี้อาจจะได้แค่ ดาวอาทิตย์ตัวเดียวหรืออะไรแล้วแต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียนก็ประมาณจะ17-18 ปีถึงได้จบหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเราไปเรียนทุกไม่ได้ไปเรียนทุกวันบางทีช่วงที่เขาสอนตรงนี้เราไม่ได้ไปแล้วก็กลับไปเรียนใหม่มันก็วนอยู่เงี้ย20-30 ปียังไม่จบเลยนะคือแล้วแต่เราไงเพราะเรียนฟรีไงก็เป็นลักษณะงั้นไปก็แล้วแต่ <laughs> สอนแต่ถ้าเราเอาไปเรียนเจาะจงอาจารย์คนนี้สอนดีปุ๊บเอาไปสมัครเรียนกับอาจารย์คนนี้เจาะจงไปแล้วปุ๊บท่านก็สอนให้เต็มที่ ก็อยู่ที่ประมาณสักเดือนเดียวก็เป็นครบเรียบร้อยหมดเลยนะคือนั่นนะมันก็เป็นแนวทางแบบนั้นเองนะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าท่านมาฟังตรงนี้ท่านค่อยๆฟังไปจดไปจำไปมันก็ได้อย่างนะ อย่าง KAW TSW นี่มายังไงไปยังไงต้องค่อยฟังไปต้องสังเกตไปเลขมันยังไงอย่าง TSW เนี่ยมันเลขยังไงล่ะวันนี้อะไรเนี่ยวันนี้6417เอ๊ะท่านก็ต้องไปพิจารณาดูมายังไงไปยังไงก็ค่อยไล่ไปกันแต่ท่าน ก็เรียกว่าแกะก็เรียกแกะเอาถ้ามีความสามารถก็แกะได้ก็เก่งนะถ้าแกะได้ก็เรียกครูพักลักจำนะถ้าก็ว่าไปตามนั้นอ๋อมันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม TSW เนี่ยเอามาเจอวันพฤหัสก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ้าวแสดงว่ามันก็เป็นอยู่ในสายเดิมเขาสิเขาจะมันมีที่มาที่ไปจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขนะเพราะฉะนั้น TSW ก็6147 6147อยู่นี่แหละใช่ไหมนะ6147 6147ก็ได้วันนี้ทั้งวันแหละ6147อ่ะใช่ไหมก็เป็นอย่างเงี้ยครับมันเป็นอย่างนี้จริงวันพฤหัสบดีอ้าวจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ก็อยากเรียนก็สามารถสมัครเรียนได้ 0642688100 อะไรก็บ้านมาดู198ทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อมั่น ในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงพูดซะน้ำลาย <laughs> แตกปากจะขายได้สัก2 โหลไว้แต่สบู่เนี่ยอ้าววันนี้ขอหน่อยนะครับเอากี่โหลดีครับวันนี้ <laughs> เอากี่โหลดีจัดไปโทรไปแล้วกันนะจะเอากี่โหลเดี๋ยวผมบอกให้นะครับวันนี้ขอทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์ ปิ้งปิ้งกันทุกคนโชคดีครับ